รู้สึกยังไงบ้างกับคู่ชิงฟุตบอล 7 สี อบจ.ชัยนาท และหมอนทองวิทยา
คือผมไม่เคยดูมาก่อนนะครับยอมรับเห็นว่าเขาเป็นกระแสผมก็เลยเปิดดูนะครับว่าเป็นยังไงน้องๆก็เล่นสนุกจริงทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่กันแล้วก็พยายามจะใช้ความสามารถของตัวเองอะแล้วก็มีปะทะกันไหมมีอยู่แล้วแต่ว่าที่ผมชอบคือแทบจะไม่มีนอกเกมเลยแล้วเราได้เห็นว่าผู้เล่นหลายคนมันมีแววนะมีอนาคตนะสามารถเอาไปต่อยอดไปสู่บอล11 คนได้ในเมื่อคุณเห็นแล้วว่ากระแสฟุตบอลมันจุดติดได้อะแต่ด้วยกระแสโซเชียลมีเดียเลยก็ตามเนี่ยมันทำให้คนเป็นแน่นสนามศุภขนาดนั้นได้เนี่ยสมาคมฟุตบอลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยคุณจะใช้กระแสที่มันกำลังจุดติดตอนนี้ทำอย่างไรให้ฟุตบอลทุกรายการน่ะมันได้รับความสนใจได้รับความนิยมมากขนาดนี้ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปครับ
วันจริงที่เราเห็นแบบภาพของการทะลักล้นเข้ามาในสนามผมเป็นห่วงมากครับในเรื่องความปลอดภัยอันดับแรกคือในภาพใหญ่อะไอ้คำว่าสนามแตกเฮ้ยมันชวนให้มันตื่นเต้นกันเนาะเฮ้ยเอาล่ะบรรยากาศมันกลับมานี่จะเป็นจุดที่ทำให้ฟุตบอลไทยกลับมาได้รับความนิยมอะไรก็ว่าไปส่วนในเรื่องของเนื้อหาเรื่องเกมฟุตบอลอะทั้งหมอนทองทั้งชัยนาทเนี่ยคู่ควรต่อการให้ความเคารพและยอมรับในสิ่งที่พวกเขาฝ่าฟันกันมากระแสช่วงแรกมันอาจจะเอียงไปทางหมอนทองแต่หลังจากนั้นเราก็เห็นใช่ไหมครับว่าชัยนาทก็ได้รับการหันกลับไปมองดูว่าเอ้ยการต่อสู้เรื่องราวของเขามันก็ไม่ได้แพ้หมอนทองเข้าชิง 2023 ก็แพ้แบบร้องไห้กันทั้งจังหวัดเพราะฉะนั้นการกลับมาอีกครั้งแล้วก็คว้าแชมป์ได้มันเป็นแบบความพยายามที่ต้องชื่นชมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบ่งมันเป็น2ก้อนน่ะผลงานของเด็กๆนะฮะทั้งหมอนทองทั้งชัยนาทคู่ควรต่อการชื่นชมจริงๆครับเพราะไอ้ความพยายามการเป็นนักสู้การฝ่าฟันอุปสรรคการพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายอย่างที่ทุกคนหวังไว้มันยากครับซึ่งทั้งสองทีมทำให้เห็นว่าพวกเขาเจ๋งจริงเก่งจริงสุดท้ายและภาพใหญ่สุดวงการฟุตบอลไทยเราเรียนรู้อะไรจากกระแสของฟุตบอลเด็กแบบนี้และจะต่อยอดกับมันยังไงเพราะเอาเข้าจริงไอ้คำว่าสนามแตกมันไม่ใช่ครั้งแรกบ้านเราเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่คุณใช้บรรยากาศหรือกระแสความนิยมตรงนี้ต่อยอดเพื่อให้กับวงการฟุตบอลไทยได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่าก็หวังว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างที่แฟนบอลธรรมดาคนไทยอย่างเราอยากจะเห็นครับ
แฟนๆของ Footballista นะครับในหัวข้อที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมตรงไหนใส่เข้ามาได้เลยนะครับเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ Footballista นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเป็นเรื่องของความคิดเห็นสำหรับคนที่บ้าคลั่งแล้วก็รักฟุตบอลครับ